เฮ้ย ไอเราไม่ตื่นเสียงอะไรดังวะ
ไม่ห้ามพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
มาถึงแล้วจ้ะ ตายแล้ว ดูสิ เดินทางมาถึงพม่าเหนือแล้ว แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นหน้าตาองค์บาสลองเลย ที่จะทำตัวถูกไหมเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นสุมายา
นี่
ทำยังไงดี
เดี๋ยวฝ่าบาทเสียงติดตะโลโหร้องเลยต้องให้คนออกไปดูก่อนดูที่ว่าใครมา
ไปดูที่ว่าใครมา
เดี๋ยวผมฉันออกไปดูเองพี่ค่ะ
ไป
ไปเช็คที่ใครมา
ปกติไม่เคยมีเสียงนี้นะ
กูก็เดินลำบากยังมาใช้กูอีก อ่ะไหนเราไม่เห็นมีใครเลย ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย แววๆไปไหนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นุ้ยนะคะ
อ๋อนี่มาแล้ว
อยู่นี่จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จะใช้บริการเรือข้ามฟากไหมครับ
ตายแล้วเดี๋ยวข้างๆเลยจ้ะเนี่ย
มาทำอะไรครับเนี่ยคุณผู้หญิงครับ
ใช่เหรอจ้า
ครับ
ฉันขอแนะนำตัว ให้นามว่า พระคู่มั่นสุมายาแห่งปัญจรานครจ้ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นพระคุมารของพระองค์ท่านบาสลองเนี่ย
ถูกต้องแล้ว
เอาแล้วปกติ ผู้ชายเขาต้องยกขันหมากไปหาผู้หญิงไม่ใช่หรอแล้วนึกไงผู้หญิงมาก่อนล่ะ
เฉยมากเลย สมัยนี้ไม่จำเป็นแล้วว่าผู้ชายจะต้องยกขันหมากไป ฉันเป็นผู้หญิง
ครับ
ฉันก็ยกขันหมากมาเองได้ เพราะว่ามดลูกเป็นของฉันฉันมีสิทธิ์เลือก โอเคนะ
ถึงว่าเรือก็พรวดมาสามคนเลย
เสียงอะไรฮะ
เสียงอะไรแว่วๆเฮ้ย
แหมรู้ดีนะ
เอาไม่พูด มีลูกมาคุมด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะนี่เสียงผู้มาในเมืองหรือเปล่าหญิงมาคนเดียว
อ๋อ แล้วเอางี้นั้นเชิญพระกุมารเข้าไปด้านในได้เลยครับ
เดี๋ยว อยากเห็นหน้าค่าตาองค์บาสลองไม่รู้จักเลยมันหมายก็ไว้ตั้งแต่ยังเล็กๆเลย
โอ้โหลำบาก
องค์ไหนสีอะไรใส่ชุดอะไรจ้า
ใส่สีอะไรเหรอ
จ้ะ
เทาๆดำๆขาวๆอ่ะเข้าไปข้างในเลยมี
ได้จ้ะได้
เชิญ
เทาๆดำๆขาวๆโอเคได้เลยจ้ะ
ดูเอา
ฮะ
ไม่อาก็เองอ่ะ
นี่นะเรือเธอ เอ่ยป่าสลอง
กูแน่
พระนายของนางยา จะมาทวงงานบวชเอ่ยบาสลอง
ฉันไม่ใช่บาสลอง เอิงเอยมองดีๆฉันเป็นพ่อเบลลี่เธอเอย
ไอ้หน้ามา ตายแล้ว
ไม่ใช่
โน่นโน่นโน่นไปดูข้างบนโน่น
นี่ เหลืออีก
โอ๊ องค์นี้น้อยเดียว
โอ้โห
คนนี้บาท
โอ้ยเดี๋ยวตก
ของน้องยา จากมาทวงการวิวาห์ บาตลอ
จะบินไปไหนนักหนาไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่องค์นี้
ไปดูข้างบนนู่น
ตายแล้ว ใช่แล้วบาสลอง
ใคร
ของน้องยาจากมาทวงการวิวาห์ บาสลอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ จริงๆ อุ้ย องค์นี้บาสลอง ของน้องยา
ทำไม
จากมาทวงการวิวาห์
ใครเนี่ย
บาสลอง ไม่ใช่ เข้าไว้เข้าไว้ ว้าว ใช่แล้วบาสลอง
สี่
ของน้องยาจากมาทวงการวิวาห์ บาสลอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่หยุดหยุดหยุด มโหรีหยุดก่อนจ้ะ เหนื่อยมากเลยนะ
อ่ะเขาเหนื่อยแล้วหยุดก่อนเป็นฮีโร่
เฮ้ย
ไอ้โมโหลี
เออแหละ
อะไร คนนู้นก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
คนนี้ก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่เหนื่อยมากอ่ะ แล้วบาตะลองอยู่ไหน เออ จ่อยเอ้ยจ่อย
อะไรเดี๋ยว
ไอ้หนูชื่อจ่อยป่ะลูก
เดี๋ยวเรียกว่าอะไรนะครับ
คุณพี่ชื่อเล่นเลย
ไอ้หนูชื่อจ่อยป่ะลูก
อ๋อใช่ใช่จอยจอย
อุ้ยนี่ เจ๊เหนื่อยมาก
อ่า
เจ๊สู่เหนื่อยมากเลยนะ
อืม
คนนั้นก็ไม่ใช่บาสลองคนนู้นก็ไม่ใช่
อืม
เอาเป็นว่าหนูจ่อยไปตามไอ้ลองมาให้หน่อย
ไอ้ลงเลยเหรอ
เออ
ใช่
เออ
ได้ได้เดี๋ยวจะไปตามไอ้ลงให้นะ
ไปตามให้หน่อยนะ
ไป
ไอ้ลงไอ้ลง
เหนื่อยมาก
อ้าว
ขอพักก่อนขอพักก่อน
ไปไหนเรา
เขาให้ไปตามบาสลอง
นี่
ได้ค่ะ
ก็เราไม่ได้บาสลอง นี่
เหนื่อยเหลือเกิน อ่ะ เจ๊วางแค่นี้ไปไม่ได้เดี๋ยวให้20
โอ้มีให้ตังค์ด้วยเหรอเจ๊
ไปตามลองไปลองบอกเจ๊สุมายามารอนานแล้ว
อ๋อสุมายา
ใช่แล้ว
ให้ไปตามใคร
ไปตามปาสลองปาสลอง
รอเดี๋ยวไปตามให้
จะไปไหน
ก็เขาให้ไปตามไอ้ลองเนี่ย
ก็พระองค์ไม่ได้บาสลอง ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
อ๋อพุ่มมั่นอย่างนั้นเหรอ
และของใครเป็นของใครมั่งเนี่ย
เหนื่อยมาก
เดี๋ยวจะตบกระทงร่วง
แล้วขอโทษนะครับเจ๊ให้ไปตามใครนะ
ก็บอกว่าให้ไปตามบาตะลองไงบอกว่าเจ๊สุมายามาแล้วพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
ก็นี่ละไอ้ลองละ เรากษัตริย์บาสลองแห่งพม่าเหนือ
โอ้ my god ไหว้อยู่แล้วเชียวเพคะ
อืม
หม่อมฉันถวายบังคมด้วย
โอ้โหดูก้มนะ
หม่อมฉันไหว้อยู่แล้วพระองค์ทรงมีสง่ามากๆเลยเพคะ
จ่อยไหม
หม่อมโอ้ยไม่จ่อยไม่จ่อยเลย
อื ม
มีสง่าราศี
อืมอืม
หม่อมฉันสุมายา มีตาหามีลูกตาไม่
อืม
หามีแววตาไหม
ขออภัยนะเพคะ
อืม
ที่หม่อมฉันล่วงเกินพระองค์ท่านถ้าล่วงเกินมากไปเนี่ยก็ขออภัยตักเตือนหม่อมฉันได้เลยหม่อมฉันนี่ไม่ตั้งใจที่จะทำร้ายพระองค์ท่านเพราะว่าโอ้ยเสียโอ้บอกชื่อ
โอ้ย ไปฝรั่งเศสยังไง
มีบ่องชู้ด้วย
ไอ้บิ๊กเปิดคลิปอะไรให้ดูแน่เลยกูว่า
มี easy ด้วย
พี่นางไม่ดูถอยไม่ดูเลย
ไอ้หนู ตอนอยู่บ้านได้ยินพ่อกับแม่เขาร้องบ่องชูไหมลูก
ไม่ได้ยิน
แล้วหนูได้ยินยังไงลูก
กุ๊ก
อ๋อได้ยินกุ๊กกุ๊ก
สรรหานะ หม่อมฉันสุมายา
อืม
ขอถวายบังคมด้วยเพคะ
สุมายา
สุมายา
เพคะ
เจ้ายกกองขันหมากมาหมายความว่ายังไง
ก็พระองค์ท่านมั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ยังเยาว์ชนสาจนบัดเดี๋ยวนี้หม่อมฉันเนี่ยโตเต็มที่แล้ว พระองค์ก็ยังไม่ยกกองขันหมากไป หม่อมฉันสุมายา จึงหมายใจ ยกขันหมากมาหาพระองค์ท่านบาสลองเลยเพคะ
มันยังไม่ถึงกำหนดการแต่งงานเลยไม่ใช่เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวมันจะเลยเรื่องเลยยามวันนี้หม่อมฉันดูฤกษ์ยามมาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาแต่งงานหม่อมฉันเตรียมพิธีถวายตัวมาแล้วเพคะ ถ้าพับเป็ดน่าจะไม่ไหวเพราะว่าปวดหลังเอาพับเพียบไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวสุมายาไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ มันยังไม่ถึงกำหนดการแต่งงาน
แต่ว่าเรา
ก็ไม่ต้องแต่ง
แต่งเลยไม่ได้หรอเพคะ
ไม่ได้ กำหนดการคือกำหนดการแต่ว่าเอาละ เจ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเจ้าไม่ต้องกลับแผ่นดินเจ้าหรอกเจ้าก็อยู่ซะที่นี่
เพคะ
เดี๋ยวอยู่แผ่นดินของพี่ก็ทำตัวตามสบายแต่เจ้าจะอยู่แผ่นดินพี่เนี่ยมันต้องรู้จักบุคคลสำคัญซะก่อนนะ
เพคะ ได้เลยเพคะ
ขวามือของเจ้าตะกองดาวศรีอนุชาของพี่
โอ้
ขอโคมพระเจ้าค่ะพระพี่นาง
ตะกองดาวศรีอนุชา
ถูกต้อง
เจริญสุขเถอะจ้าพระน้อง แหม น่ารักจังเลยนะเพคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้องเป็นดองกันแล้ว น่ารักจังมีลูกมีเมียหรือยังเนี่ย
กระหม่อมยังไม่มีแต่ว่าจะหาคืนนี้แหละ
อ๋อ หาคือลอยกระทงเลยเหรอ ได้เลย
พระเจ้าค่ะ
น่ารักนะ
อย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเล่นลิเกไม่รู้เรื่องนะ เอาดีๆดีๆ
เอาล่ะอันนั้นน้องชายพี่ ส่วนบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนในแผ่นดินนี้
จ้ะ
ผู้ชายคนนี้กินถึงสองตำแหน่งในแผ่นดิน นั่นคือยอดขุนพลเอกแล้วก็จิตรกรเอกในแผ่นดินด้วย
อุ้ย
ให้นามว่าอังสุมา
อังสุมา
ถวายบังคมพระ
เป็นขุนพลเอก
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นจิตรกรเอกด้วย
ถูกต้องแล้ว
หม่อมฉันขอพระอนุญาตสนทนากับท่านอะไรนะ
อังสุมา
อังสุมาจะได้หรือไม่เพคะ
อ้าวเจ้าชอบการวาดรูปเหมือนกันหรือ
ใช่เพคะสนใจ
ได้ได้
ขอเวลาสักนิดนะเพคะ
ได้เลย
มีอะไรกินบ้าง
หิวมาก เป็นเรื่องแล้วพระเอกหิว
ไม่เลยผม
ขออภัยพระน้อง
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
ขอโทษจ้ะ
เพราะว่า น่าจะไปโดนกำมังเข้ามาครับ
ท่าน
ไปเห็นที่ไหน
นามใดนะ
กระหม่อมฉันให้นามว่าอังสุมาพะยะค่ะ
อังสุมา เป็นขุนพลเอกแล้วก็อะไรนะเป็นจิตรกรด้วย
เป็นจิตรกรเอก
ว้า
ของพม่าเหนือพะยะ
ว Amazing มากเลย ตอนหญิงสุมายาอยู่ที่เมืองปัญจราหญิงชอบมากงานศิลปะเนี่ยงานวาดภาพอะไรแบบนี้หญิงชอบมากเลย แล้วท่านน่ะมีแบบหรือยังมีแบบจูสเก็ตภาพหรือยัง
โดยส่วนมากแล้วกระหม่อมฉันอังสุมาก็จะสเก็ตพวกวิวทิวทัศน์นะพะยะค่ะ
ชอบ โอ้ยแล้วชอบแบบภาพเหมือนไหม
ภาพเหมือนจริงๆแล้วกระหม่อมฉันนี่ก็ถนัดวาดภาพเหมือนนะพะยะค่ะ
ว้าวสุดยอดเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยหญิงจะขอสมัครเป็นแบบได้ไหม
อ๋อจะเป็น
เคยดูไหมไททานิกอะ ไททานิก แจ็คกับโรสใช่ไหมโรสที่นอนเปลือยกายแบบนี้เปลือยกาย นอนข้างนี้เลยได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวหญิงเนี่ยนะจะแก้ผ้าวาดเลยนะ แก้เลยแล้วจิตรกรเอกก็ต้องแก้ผ้าวาดด้วยนะ
เฮ้ย กูขอสมัครเป็นผู้ช่วยผสมสีด้วย
เออ มึงไม่ต้องไปยุ่งเขานะ
กูดูด้วย
เฮ้ย
จะดูได้ไงบ้าเขาเป็นผู้หญิง
เฮ้ยแล้ว
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นที่ไหนวะ
ในท้อง
ยังไม่เกิดเลยจะไปเห็นยังไงพ่อ
เมื่อคืนก็เห็น
เมื่อคืนก็เห็น
เห็น
แต่ไม่ใช่แม่นะ
แล้วใคร
ไอ้ผีมันมีน้อยพ่อ
มีหมิวพี่น้อยพ่อ
วันนี้คอมดีจังเลยพูดชัดๆเลย
ไอคนพูดไม่เท่าไหร่คนสอนเนี่ยเนาะ
กูบอกแล้วอย่ายุยงหลานมึงอะ
กระหม่อมฉัน อาจจะไม่สะดวกนะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
นี่คนนี้ก็วาดภาพเก่ง
วาดภาพเป็นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ถนัดแบบไหนจ๊ะ
ถนัดปั๊มภาพพระเจ้าค่ะ
ทำภาพเลยเหรอ
ปั๊มภาพแบบบื้อ
น่าสนใจเดี๋ยวถ้ายังไงหญิงสนใจจะทักไปนะ
เป็นการแสดงนะลูกรถเบนซ์เพราะแม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้จริงๆนะลูก เป็นการแสดง
คนนี้อย่าเพิ่งหัดปั๊มนะลูกนะบวชก่อนนะคะ
เอาละเอาละ เจ้าสนทนาเสร็จ
ขออภัยเพคะ
เจ้าสองคนรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เพคะพอดีแบบว่าเดินชนพระน้อง
อ๋อ เอาละ
เอ็นดู
กูว่าคืนนี้ไม่พ้น
เลย
เล่นใกล้บ้านด้วย
เดี๋ยวเจ้าอยู่ที่นี่
เพคะ
ส่วนตำหนักของเจ้า
เล่นกันเหมือนกับเป็นผัวเมียกันเลยนะ
เล่นกันยังไงให้เหมือนผัวเมียจริงๆ
เอาละ
เอาไงดีพระเจ้าค่ะ
ดูที่พักให้เขา
เดี๋ยวหาที่พักให้ก่อน
เอาให้เหมาะสมนะ
องค์หญิงมาเดี๋ยวฉันพาไปที่พัก
เชิญเพคะ
เสด็จลงมาเลย ขององค์หญิงนี่มาจากต่างบ้านต่างเมืองเดี๋ยวขึ้นรถสวยๆไปเลย
อุ้ยจริงเหรอ
นั่งคนเดียวไปเลย
ว่าแบบ VIP เลย
VIP เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน
อ้าว พอชเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่พอช
อะไรอ่ะ
มันเป็น พวงมาลัยนี่ไม่ใช่พวงมาลัยหน้าพวงมาลัยหลัง บังคับข้างหลัง
หมายถึงว่าแบบหญิงไม่ต้องขับเองเลยมีคนขับให้เงี้ยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ยสุดยอดแบบบริการ VIP เลย
และเท่มากเป็นแบบรถไทยประดิษฐ์
ว้าวแบบว่าอนุรักษ์ของคนไทย
ถูกต้องข้างๆเนี่ยเป็นพญานาคคู่ องค์หญิงไม่ต้องนั่งแบบเดี๋ยวเมื่อยหลังเปล่าๆนอนไปเลย แล้วมีคนขับให้ข้างหลัง
ว้าวดีมากเลยแบบสปาแบบนอนสบายเลย
ขับไปถึงห้องพักเลย
อะ
ทางขึ้นสบาย
เป็นไงคะ
มีด้วยกัน3 ทาง มีบันไดข้างกับบันไดหน้า
อุ้ยสะดวกมากเลยอ่ะ
ห้ององค์หญิงก็อยู่ข้างหลังประดับม่านอย่างสวย
ว้าวสีอะไรจ๊ะ
สีขาวก็มี สีแดงก็มีสีทองก็มี
อู้แบบว่าหลากสีมาก
ถูกต้องนี่อิงสไตล์ฝรั่ง
แบบไหนจ๊ะ
มีปล่องด้วย
เวลาหน้าหนาวคือผิงไฟให้ไฟ
ใช่ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวจะมีซานตาคลอสเนี่ยลงมา
ว้าวสุดยอด Amazing มากเลยอ่ะ
ใช่ครับแต่ของเราเนี่ยจะใช้นกพิราบ
นกพิราบ
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เป็นไง
VIP มากเลยอ่ะกำลังคอแห้งเลยขอ
โอ้ยองค์หญิงไม่ต้อง
ทำไมจ๊ะ
เดี๋ยวมีคนใช้เอาไปให้
ว้าวดีมากเลย
คนใช้เนี่ยเดี๋ยวเขาเอาน้ำมะพร้าวไปให้ไปเฉาะให้องค์หญิงล้างหน้าด้วย
แบบว่าบำรุงผิวไง
บำรุงผิวหน้าเลย
ได้ดีนะ
จ้าเดินลงไปเลย
หญิงไปก่อนนะ
ไปเลยพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าฟังดูนี่คล้ายๆเมนเลยเนาะ ไปก่อนจ้า
เฮ้ย รถมึงมีกี่คันวะ
มีคันเดียวอะสิ
ขอเผื่อบ้างสิบ้านอีกหลังนึง
เผื่อใครเขาล่ะ
เก็บไว้ให้พ่อไอ้นี่เขา
โอ้ยคนอำพ่อมึงจังเลย
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวปีหน้าต้องใช้แล้ว
นี่เนี่ยมันว่าพ่อกูจังเลย
ว่าจังเลย
ไม่ล่ะ
หายแช่งลูกป๊อกนั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นของคู่คณะ ไม่ใช่ให้เขาตายเขาตายแม่งเลยแล้วลูกป๊อกก็ไม่ตายแม่งสักทีอะ
นี่มึงให้กำลังใจพ่อกูอยู่ปะเนี่ย
ยิ่งแช่ง ก็เหมือนยิ่งให้พร
อ๋อผีให้แรง
ขออนุญาตเสด็จพี่ ก็มองดูกิริยาท่าทางพระ